แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้มีข่าวดีสำหรับเด็กจบใหม่ทั่วประเทศกว่า 68,000 อัตรา ลงทะเบียนด่วนวันนี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคย อย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เริ่มวันนี้แล้วนะคะ 17 มิถุนายน 2565 กระทรวงอุดมศึกษาเปิดลงทะเบียนจ้างงานบัณฑิตจบใหม่และประชาชนทั่วประเทศกว่า 68,350 อัตรา ร่วมโครงการ U2T for BCG ออนไลน์นะคะ ตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดได้ในคลิปนี้ จากมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบให้กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว จ้างงานบัณฑิตจบใหม่และประชาชนทั่วไปจำนวนไม่น้อยกว่า 60,000 กว่าตำแหน่งนะคะ ครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วประเทศ วงเงินรวมทั้งสิ้นนะคะ 3,566.28 ล้านบาท คืบหน้าล่าสุด 17 มิถุนายน ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป กระทรวงอุดมศึกษาประกาศเปิดให้บัณฑิตและประชาชนที่สนใจต้องเข้าร่วมโครงการ U2T for BCG สามารถลงทะเบียนได้ทางเว็บไซต์นะคะ ในส่วนของเว็บไซต์แอดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ มาดูขั้นตอนลงทะเบียนนะคะ 1. เข้าไปที่เว็บไซต์อยู่ใต้คลิปนะคะ 2. จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบ Online Community 3. กดปุ่มเข้าสู่ระบบด้วย Google Account @u2t.ac.th 4. กดเลือกใช้บัญชีอื่นๆ 5. กรอก User หรืออีเมลที่ได้จากวิทยาลัย โดยใช้ @u2t.at.th 6. กรอก Password โดย Password ที่เข้าใช้งานครั้งแรกคือหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ใช้งานนะคะ 7. กดปุ่ม Accept เพื่อยอมรับข้อตกลงในการใช้งานของ Google 8. เข้าสู่ระบบ U2T สำเร็จนะคะสำหรับโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานราก หลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ BCG หรือ U2T for BCG หรือโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล U2T for BCG นี้นับเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดของกระทรวงอุดมศึกษานะคะ ที่ดำเนินการครอบคลุมทั่วประเทศทุกตำบลโดยรวมพลังของมหาวิทยาลัยรัฐกว่า 70 แห่ง และมหาวิทยาลัยเอกชนกว่า 20 แห่ง ทำร่วมกับบัณฑิตจบใหม่ และประชาชนในพื้นที่กว่า 68,350 คน ซึ่งครม.ได้อนุมัติโครงการไปเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมา ระยะเวลาดำเนินโครงการ 3 เดือน คือช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน 65 ในพื้นที่ 7,435 ตำบล ครอบคลุม 77 จังหวัดนะคะ กลุ่มเป้าหมายนะคะ บัณฑิตจบใหม่ไม่เกิน 5 ปี ผู้ที่ถูกเลิกจ้าง ประชาชนในพื้นที่สถาบันอุดมศึกษา ภาคประชาชน ภาคสังคม และภาคส่วนต่างๆ โดยมีการจัดกิจกรรมไม่น้อยกว่า 15,000 กิจกรรม ในพื้นที่ 7,435 ตำบล ทั่วไทย 77 จังหวัด การจ้างงานพื้นที่ 3,000 ตำบล ต่อยอดจากโครงการ 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัย จำนวน 8 คนต่อตำบลนะคะ ซึ่งประกอบด้วยบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษามาไม่เกิน 5 ปีจำนวน 4 คนต่อตำบล ผู้ที่ถูกเลิกจ้างและประชาชนในพื้นที่จำนวน 4 คนต่อตำบล พื้นที่ 4,435 ตำบลใหม่จำนวน 10 คนต่อตำบล ซึ่งประกอบด้วยบัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาไม่น้อยกว่า 5 ปี 5 คนต่อตำบล ผู้ที่ถูกเลิกจ้างประชาชนในพื้นที่ 5 คนต่อตำบลนะคะ ทั้งนี้สถาบันอุดมศึกษาที่รับผิดชอบในแต่ละพื้นที่หรือตำบลทำหน้าที่เป็นผู้บูรณาการระบบในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ BCG ในพื้นที่เพื่อใช้ประโยชน์จากข้อมูล TCD ในการวางแผนและพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืนนะคะ ขอบคุณที่มากระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะ